สวัสดีครับ พักเรื่องบั้งไฟเบิ่งเรือครับมื้อสนามกุมภวาปี ใกล้บ้านครับ
เรือลำนี้ชื่ออะไรครับเรือลำนี้
ขุนกังวะ
ครับเรือ ขุนกลางนาวาครับ
มาจากนครพนมครับลำนี้ พาลงเรือนะครับ ทางพุ่นกับเรือนะครับ ธิดาสมนึก โอ้
นั่นบัวลอยนะฮะ แม่บัวลอย
เจ้าแม่บัวลอยครับหนองคายครับลำนั้น สนามอยู่เทิงพุ่นนะครับ อันนี้โรงน้ำตาลนะครับ เจ้าแม่บัวลอย นวศักดิ์สิทธิ์
รู้ยังไงบอล ลูกพาบ่
มันแห้งไห้
มีไฟอ่ะ
ว้ากระเอียงแล้วเนาะ เชือกดึงไว้ บ่บ่ไอ้ดำ มัดไว้รถบ่ต้องเอาออก ยักไว้ก่อน ผมว่ายักไว้ก่อน
ไล่ไว้หนะ โอ้ยบ่ได้ไปที่ ข่อยมาวันที่หกตัวนี้ ข่อยสิเมื่อมานี่นี่
แสดงว่าจอดไม่เห็นมัน
แม่นจอด
เอาเอาเอาเชือกของเราไปเอาแต่เชือกของเราไปซั่น
แข่งเรือนะครับ กุมภวาปีอุดรครับใกล้สนามบั้งไฟนะครับ ผู้ใดมากุมภาวาก็รู้นะครับ ลำน้ำเปล่า สายน้ำเป็นน้ำเขื่อนนะครับน้ำ เขื่อนลำปาวนะครับ ส่วนผมก็พายลำนี้ครับ มากับลำนี้ หัวหน้าทีมเด้อเนี่ย เสียสาวใหม่บ่ลูกพี่ปีหน้า หรือลำใหม่
เอา โมดิฟายใหม่
เอายาวกว่าเก่าเนาะ
มันแตกเลย ยับคน มันเลี้ยวไปตรงนั้น
มาจากนครพนมครับลำนี้
มีแต่ เอาอัน หาหมอนหรือหาอย่างนี้ได้บ่ หา มันถึงหัวขึ้นอีก
สี่สิบครับ สี่สิบฝีพาย อันว่าเดียวมาจากเรือครับ คือว่าผู้ไทยอะ แก้วบ่
ขาม
ผาขาม
ขาม
โอ้
เฮ้ยตอนถ้าเอาเมอร์น่ะ ตอนถ้าเอาเมอร์เขาว่างส่งอยู่เลยวะ อ่านะครับพรุ่งนี้วางเครื่องโดย พี่ปุ้ยประดาทองนะครับ
เรือใหญ่นะครับเรือยาว แข่งสองมื้อนะครับเสาร์อาทิตย์ ครับแฟนบั้งไฟกับพุ่นละวังชมพู
ยากล่องนะครับเหลือตัวเดียวสุดท้ายนะครับเหลือตัวเดียวสุดท้าย
เชียร์กันครับมื้ออื่นพ้อกัน
ตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวเอาอย่างเอา น้ำมันพาย คือเอาดี
ว่าได้
อืม
พอเป็นนาทีแล้วฮัน
บ่ละเอาซ้ำนี่ล่ะถ่ายให้เบิ่งให้หมู่เจ้าได้ไปแชร์ในกู ใน YouTube ซื่อๆ เอาก็เข้าไปชม แค่นี้ล่ะครับ เดี๋ยวสิว่าบ่มีหยังให้เบิ่งใน YouTube
สอนยูทูบเลย
มีตัวผมยูทูบเบอร์
ขามขาม
เชียร์ด้วยครับธิดาสมนึกพรุ่งนี้